โอเค เอา fail เอากล่องเปิดดิ เอาละครับ ตอนนี้เราจะมารีวิวเกี่ยวกับ redstone หลังจากที่ไร้สาระไป3 part part นี้จะ รีวิวเกี่ยวกับการใช้งานของ redstone ง่ายๆก็คือมันเกี่ยวกับคล้ายๆกลไกไฟฟ้านะครับ มันจะทำงานโดย การผ่านสายกระแสไฟ redstone แต่ว่าใช้ได้มันต้องมี redstone torch ก่อน วิธีทำก็คือเพชร stick กับ redstone นะครับ วิธีทำก็เดี๋ยวเนี่ย เอาหาไม่เจอ โอเคครับ กลับมาต่อภาษาอังกฤษดูง่ายขึ้น ต่อมาเราก็จะบอกวิธีใช้เกี่ยวกับ redstone ว่าใช้ยังไง แล้วก็เอาไปทำอะไรได้บ้างนะ ส่วนมากเขาใช้กับพวก piston อะไรอย่างงี้นะ ใน piston แบบ เดี๋ยว piston อีกแบบไหนวะ มันก็ไปทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูลับ พวก กับดักพวกอะไรเงี้ย ก็ได้หมด มันก็จะเกี่ยวข้องกับ redstone ทั้งหมดนะ ก็นะครับ เอาไม่ได้เว้ย สิ่งที่ส่งกระแสไฟได้ไม่จำเป็นต้องเป็นรถเป็น redstone อย่างเดียวนะครับ ก็มีพวก layer พวก button ปุ่ม button น่ะ ก็มี button ของทางไม้แล้วก็ button ที่ทำด้วยหินครับ ของไม้นี่เพิ่งจะมีอัปเดตใหม่ที่หลัง ส่วน button หินมีมาก่อน นะครับ อย่างแรกดู button ดูว่ากระแสไฟจะไปไหม อ๋อกำ fail ลืมวางนี้ โอเค จะได้ไหมเนี่ย โอเค นะครับ มันก็จะทำงาน แต่ถ้าเกิด เราลอง layer นะ layer ก็ได้นะครับ layer จะเป็นแบบอยู่ค้างเลย มันจะเหมือนสวิตช์ที่เปิดแล้วอยู่นาน ส่วน piston จะแบบกดแล้วอยู่นิดเดียว นะมันจะ อยู่นานแค่ไหนไม่รู้ละ กี่วิไม่รู้ อยู่แป๊บเดียว เดี๋ยวจะมาดูว่า piston 2อันนี้มันแตกต่างกันครับ นี่จะ piston แบบอะไรนะ อันนี้จะเป็นแบบ stick piston ก็คือมันจะดึงบล็อกที่ยึดกับมันอยู่ตลอดเวลา ส่วนอันนี้มันจะดันขึ้นแต่ไม่ดันกลับนะครับ มันจะดันไปไหนก็ช่างแต่ไม่ดันกลับ อ่ะ ลองใช้ button คลิกดู เห็นไหมครับ อันนี้มันจะเอาบล็อกดินขึ้นมาด้วย แต่อันนี้มันจะไม่เอาขึ้นลงมา เดี๋ยวเราไปดู creeper หน่อยดีกว่า บูม โอเคฮะ โกโก้ครัน เรามาต่อ TNT นี่ก็ TNT เวลาใช้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้กับพวกกลไก redstone ไม่ใช่แบบใช้ redstone torch หรือ torch ไปปักก็ได้ครับ คือเอาไฟจุดก็ได้ อ๋อกำไม่ติดนะครับ เวลาใช้ torch ก็คือมันมีกระแสไฟ redstone TNT เลยติด แต่ว่า อ่ะ นอกเรื่องแล้วหน่อย มาดูที่เครื่องมือก็นะครับ ไฟแช็กกับ TNT ที่จุดไฟเนี่ยนะ อ่ะ เห็นไหมครับ ก็ทำงานได้ ไอ้ TNT ก็ระเบิดอยู่แล้ว ต่อไปก็ นี่ครับ แลมป์ หรือโคมไฟนั่นเอง อันนี้ของคุณเพชรมาทำปืนใหญ่ไว้ฮะ เดี๋ยว part หน้ามันคงมาทำต่อ เอาละตรงนี้ การทำงานของ lamp ก็คือถ้าเกิดโดนกลไกของ redstone มันก็จะมีแสงสว่างนะ เนี่ย วางติดกับ lamp อะไรก็ได้ ถ้าเกิดไม่วางติดก็ได้ครับ ส่งสัญญาณไป ถ้าเกิดใช้กับนี้ก็อยู่ได้นาน แต่เกิดใช้กับ button ล่ะ มันก็อยู่แป๊บเดียวนะครับ แนะนำให้ใช้กับ lamp เอ้ย ใช้กับ layer โอเค สว่างไสว ตัดไฟ lamp ตัน ต่อไปก็โน้ตบุ๊กนะครับ ไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่เป็นคอมพิวเตอร์ note box note box พูดผิด ก็คือกล่องเพลง กล่องเสียงเพลงนะครับ หรือกล่องดนตรีแหละ ที่ใช้ก็คือวางไว้ครับ นะครับ มันจะมีเสียง แต่ละพื้นที่เสียงไม่ เสียงก็ต่างกันนะ เราลองวางพื้นที่ที่เป็นหญ้าหมด เอา fail
สไลด์
โอเคครับ แล้วก็มาต่อกันที่ เปลี่ยนเป็น survival ได้ยินเสียงฮะ มันอาจจะเบาไปนิดนะ โอเค เดี๋ยวผมตั้งค่า Minecraft ให้เสียงดังกันนี้ก่อน Option Video Setting บ้า เข้ามาวิดีโอทำไม Sound Music Sound ก็เต็มนี่หว่า แต่ทำไม เห็นไหมครับ มันจะดังถ้าเกิดเราคลิกซ้าย ถ้าเกิดคลิกขวาเราก็เหมือนการปรับเสียงนะ สรุปว่าวางแบบนี้มันก็เสียงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพื้นที่เสียงจะต่างกัน เราจะมาทดลองกันหน่อย แล้วก็ โอเค เอา สโตน ไม้ อะไรต่อดีล่ะ หินเนเธอร์ ขนแกะ ลองดู แล้วก็ วางบล็อกไป โน้ตบล็อกนะ โน้ตบล็อก แล้วก็เปลี่ยนเป็น survival ฟังดู เห็นครับ เสียงนี้เสียงมันจะดังทุบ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  อันนี้อันที่วางบน stone ส่วนนี้วางบนหญ้า stone กับหญ้าเสียงไม่ค่อยแตกต่างกันนะ แต่ที่วางอันนี้อะไรครับ ไม้ป่ะมั้ง ส่วนนี้เราวางบน เห็นไหมเสียงแตกต่างกัน ก็จะเห็นว่าเสียงมันก็แตกต่างกันจริงๆนะครับผม เอาละต่อมาเราก็ ทุบแลมทิ้ง ให้มืด แล้วก็ไปฝังตัวใต้ดิน จำศีลอยู่ที่นี่คนไม่ใช่กบ จนกว่าจะ part หน้าครับ ขอจบ part แล้วก็อัพคลิปมัน